มันเร็วขึ้น แต่ต้องพ้นหนาวแล้วนะ ให้
พ้นปีนึง
ก็คือก็คือมันจะแก่ไป
พ้นหนาวฤดู
มันจะแก่ช่วงต้นหนาวก็คือในถือว่าปีนี้มันก็จะแก่ราวๆธันวาเนาะธันวามกรากุมภาเนาะเราก็พอพอหมดหนาวเราก็เริ่มพอได้ เราไม่ต้องรอให้มีฝนก็ได้ เราก็เริ่มพอได้ พวกนี้มันจะเนื่องจากเปลือกมันแข็งอ่ะ มันออกมายาก
แต่บางบางต้นมันก็ออกทั้งปี
อืม แล้วก็ถ้าอยากทำอ่ะก็คือเอามีดเฉาะเฉาะเฉาะเปลือกพวกนี้
ต้นหน้าฮะ
ให้มันแค่มีแผลแล้วไปแช่น้ำหนึ่งคืน
ก้อนถึงหน้าที่ถัดไอ้ต้องต้นนู้น
แล้วก็ไป ไปเพาะในแปลงหรือเราจิ้มลงถุงเลยก็ได้ไอ้พวกนี้นะ
ข้างอ่ะ มันออก
มีที่เราเห็นบ่อยๆก็คือกระบอก
อืม ต้องต้นน่ะมันได้น้ำตลอด
สมอเอ่อ
ออกทั้งปี
มะกอกเพื่อนมะกอกป่าเนี่ยที่เราเห็นบ่อยๆ
แช่น้ำหนึ่งคืนใส่ถุงดิน
อาจจะ
แล้วก็ไว้ไป
แล้วก็รดน้ำไปเรื่อยมันก็ของมันเอง
รดไปเรื่อยๆอืม
อันนี้คือสูตรหนึ่งสูตรแบบง่ายที่สุด
อืม
สองก็คือ ถ้าทำเยอะก็หว่านลงแปลง
อืมลงกระบะกระบะทรายแปลงเลยนะหว่านลงไปโลด
ไม่ต้องจิ้มลงถุงก่อน อ่ากระบะทราย อ่านะครับอ่าต่อไปกลุ่มที่สามครับ
กลุ่มที่สี่
อ่ากลุ่มที่สี่ครับ
ปานกลาง
อ่าปานกลางคือ แข็งปานกลางแต่เป็นกะลาแต่แข็งปานกลางก็คือพวกนี้ พวกสมอไทยสมอพิเภกนี่สมอพิเภก
สมอ
สมอ
แข็งเท่าไหร่ก็คืออย่างไอ้พวกเนี้ยที่แข็งมากก็คือทุบทุบไม่แตก ทุบยังไงก็ไม่แตก แต่ไอ้พวกนี้ถ้าเราทุบมันจะแตก เคยเคยเคยกินเม็ดไอ้เม็ดข้างในสมอพิเภกไหมครับ
เออ
นี่แหละทุบทุบแล้วแตกอ่า
เคยถูกกิน
ทุบแล้วแตก
เอ๊ะในป่ามีเยอะหมอวิเทศ
กิน กินเนี่ยแล้วก็ ที่วัด
อ่า
อ๋อที่วัด
อืมวัดห้วยสะพาน
เฮ้ยมีทั้งทั้งสมอไทยทั้งหมอวิเทศเลยเหรอ
ครับ
ของเดิมหรือเขาไปปลูก
ต้องเดิม
ปลูกครับ ต้น
ต้น
ต้องถามเจ้า
ถ้า
เลยดิ
อาวาส
ถ้ามีเพกแล้วก็
มันเพลง
อ๋อถ้าขนาดนั้นเทวดาปลูกกันแล้วรุ่นนั้น
ต้นเดิม
เออ
แล้วก็ถ้าหม้อไทย
หรือไม่มังมังมหานรธา
อืม
อันนี้
ถ้าหม้อไทยนี้มาปลูกแต่ก็มีลูกแล้ว
ไอ้ไอ้มะกอกอ่ะ
สมอเค้กโตเร็ว
อืมอืม
อืม
อ่ามะมะกอกอ่ะไม่ใช่
เขา ทำยาที่ตลาดที่ว่า
อืมมะกอกเนี่ย มะกอกถ้าเราจะทำเราก็สับ
บอก
สับชอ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 เอา
ครับ
วัตถุดิบมีเรื่องแปรรูปไม่ยาก
แบบนี้สับชอชอ ให้มันมีร่องรอยแต่กิ่งไม่ต้องสับก็ได้ถึงเวลานั้น
ปลูกให้เต็มป่าถึงเวลา
เรื่องมันแตก
พอพ้นหนาว
เราก็เก็บมาเอามาทำยา
ขึ้นมาเอง
งอกอยู่แล้ว
ทำ
อืม
ยังไงก็งอกถึงเวลางอกอยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องทำเสียเวลา
ไม่ต้องชอบก็ได้
ผมตัด
อ่า
อืมใช้เวลา
สมอยเพก
อาจจะ
ทำ
เหมือนกัน
ซับมือตัวเองด้วย
พอรุ่งต้องปีผม
ถ้ากลุ่มนี้น่ะ
ไป
เนื่องจากว่า
โตเร็ว
มันแข็ง ถ้าเราทุบมันจะแตก เราก็ไม่ต้องทำอะไร ความดีของไอ้พวกแข็งปานกลางของพวกกะลาเนี่ย
เอาเปลือกออกก่อน
ทุบ
ก็คือ จิ้มลงไปเลย ไม่ต้องรอข้ามปีกลุ่มนี้จะไม่ต้องไม่ต้องรอข้ามปี
อืมไม่ต้อง
กลุ่ม C เนี่ย
พวกสมอไทย สมอพิเภกลกฟ้า
อ่าสมอยเพกพอร่วงลงมา เอาเมล็ดออกได้หรือไม่เอาออกจิ้มลงถุงเลย
เหนียวนาธนาจางมะม่วงสกุณีนี่คือ
สกุณีมันสกุณีคือมันจะเป็นกลุ่มนี้ครับ แต่มันไม่ปีกนี้นี่
ไม่เป็นไรทุบทุบพอแตก
เราสามารถทุบได้ไม่ใช่ครับ อันนี้คือ
อ้าวทุบดูเนื้อ
คือบอกว่าความ ความแข็งมันมันเท่าไหร่ก็คือ
ประมาณไหน
อ๋อ
ทุบทุบแล้วแตกได้นี่คือความแข็งปานกลาง
หูกวางนี่กลุ่มนี้ไหม
หัวกวางหัวกวางอยู่กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ครับ
อ๋อโอเคยังไม่ถึงนะ
หัวก็
อ่าไม่ถึง
โอเค
เลยไปแล้วเลยมาแล้วข้อสาม
เริ่มมาแล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยวไปจดไว้หน่อย
หัวกวางข้อสาม
กลุ่มที่สามครับ อันนี้มากลุ่มที่สี่นะครับ
คือแข็งมากทุบแล้วไม่แตกต้องผ่า
อืม
แต่ไอ้พวกนี้ทุบแตก
เดี๋ยวจดไป หูกวางก็
แตก
หูกวางกลุ่มสาม
ทุบแตก ข้อดีของการทุบแตกคือเอาไปเพาะได้เลย ไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำอะไรมัน ไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องอะไร เอาเอาลูกเอาลูกที่มีมีเปลือกอย่างนี้อยู่แล้ว ไปจิ้มลงได้เลย หรือถ้ามันใหญ่มากก็เอา เอาเฉพาะไอ้นี้มัน ไปจิ้มลงถุงมันก็จะงอก
อืม ไม่ต้องทุบ
ทุบ ทุบไม่เหมือนหมูเลย
อืมต่อไปกลุ่มที่ห้าครับ
อ้าว อ่าน
เทศมีผลเนื้อนุ่ม มีเมล็ดเปลือกหุ้มเมล็ดบาง
เนื้อนุ่มด้วย ขาวนุ่ม
อ่านี่แหละที่เราเจอเนี่ย
ว่า
ที่เราเจอเนี่ยเอาเอาสาธิตว่าแล้วกัน
ๆสรุปว่า
ว่า
เอาน้ำมานิดหน่อยครับ
ตำเนียงใกล้เคียงอยู่เลยนี่
น้ำในห้องน้ำก็ได้เปิดได้ไหมเนาะน้ำในห้องน้ำ
บ้านผมก็เรียกลูกว่าอย่างนี้
ว่า สรุปว่า ลูกว่าหอกง่าย
ก็คือห้ามตากแดดพวกนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะ
ง่าย อืม
กลุ่มมะนาวทั้งหมด
อย่าลืมว่าแจงอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเออ
มะนาวมะกรูด
ผม
แจงกลุ่มนี้แหละ
อ่ะ อ้าวถึงแล้วใช่ไหม
พวกเนี้ยนุ่มอ่ะ
อืม
มะตูมมะนาวมะกรูดแจง
อืม
ว่า
เนื้อนุ่ม
มะม่วงพวกนี้หมดเลยสังเกตมันจะสุกหน้าฝนขนุน
อืม
อ่า พวกเนี้ยที่เราเห็นประจำอ่าพวกนี้คือเนื้อนุ่มๆอะครับ
บักมีบักม่วง
ครับ
นี่นะ
สะเดาอ่า
อืมสะเดา
ที่เราเห็นประจำพวกสะเดาพวกนี้ว่าที่เราเก็บมาอยู่รถพ่วง รถพ่วงมายัง
มาแล้วครับ
นั่นแหละ
เอาเอายก อ่ายกที่มาที่เอาจากรถพ่วงมาด้วยครับ
อ่า
แล้วก็เอากล่องที่เราเก็บมาเมื่อวานอ่ะมาด้วย
แจงเนาะดูไข่เพาะแจงแจงต้นอะไรยังข้างใน.